สบายดีพี่น้องสบายดีเปิดจูหูสุกคนเด้อสบายดีตอนค่าตอนนี้สาโกกไก่และทีมงานได้มาเลาะสวนสนุกหรือว่าสวนน้ํานั่นเองบรรยากาศงามเฮทุกคนเดี๋ยวไปเบ่งบรรยากาศทากันเลย ไปไปไปเกไกดูมีเก้ไกโอ้ยประห็นยังเลยเนาะความมืดสิงสิงสิงให้สิงไท่ให่ไหมไปกันได้ความรู้สึก คมรู้สึกเปก็นัแบบแบบงไงเอเหนืดมากเข้ามาจะบมโูอย่างซีรีส์อย่างเนาะขวงแหงตวแบบขวงวงของขวงอินี่เด็ดเนอเนาะเป็นกวงไปเตะตอที่เสาไกลไทยเข้ามาป่านนี้ยังโมูเลยว่ะ สวยงามแหงเด้อพ <mid> <finde ring> ี่น้องโอ้กระซาวนิฮอนคำๆพูดวะที่ไปกระบุนี่อย่างไปแล้วต้องเดินเชื่อขี่ไปแล้วก็ขี่มาว่ะ เ้็จะไม่มันกลวงไม่ไปกันทัวร์ไปเนี่ยวไปบี่กับสาวิซเบคีบอกว่ะพันจับพีคกับเบรคีเออบรรยากาศคู่จี น้องมีโอกาสเรามาเที่ยวเวียดนามเด้อบ่าเพ็ญตังวาวงามงามแบบงามอะไรเนี่ยมีหลายอันหลายอย่างให้เห็นไปไปค่ะคุณอเล็กขุณอเล็กอันนี้น้ำอไรเนี่ยปล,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 ลป้าคะว่าจะไปดิสวนน้ำบ่ได้ไปทำเนาะ

ก็ต้องไปซื้อปีใช่ป่ะแม่มหลายแม่เห่าเลยแหละสองร้อยแป่ายเออโอ้อบอนซื้อปีตั้งหา้าบอนอันเรียนคิวขึ้นกับเซาตั้งหา้าเอาจูบเปอร์เบิร์ดไปดินะ โบเออกัไใคก็เพลงเมื่อคืนอยู่แล้วเนาะกวงจะเป็นกวงผังกกวงเนี่ยขันขันเขาบกปิดค่ะต้องได้คืนอันนี้นาำแหทุกคนแบบน้ามันต้องขี่ข้ามทะเลขี่ข้ามไปพูน้อยนั้นอ้าวพ่อแม่ด่ะ

คืออยู่ประมาณห้าร้อยบาทเที่ยวหนึ่งวะเส้นเมนไปก็เส้นไปก็สองแสนกลับมาก็สองแสนจักคนมันคิดกคนพอดีเป็นสี่แสนไปกลับรับกันเทราเดียวเป็นคนไทยพอดีแปดร้อยบาทกันพูงือเ่าน้าดกพอดีพอดีพอดีแ0 0รอยบาทแปดร้ออย แม่ขาก็ว่าสิลงทะเลบ้อนเก้าเหละเนาะแลาวปนันรักกาขึ้นมาไปลงทะเลพุนปะมันเพลงเขากับบวยงบยังมืออื่นยีดดิู้ให้อเมอีกทคีไปลงอาบน้ำทะเล อันนี้เขาสองแสนห้าใช่ะไปกับเหรอไปกับสองแสนห้าใช่เอออันนี้หมื่วะเอด้เอออีหมื่นแก้งกบไปเลยเนาะไปไปน้อยนี่เขาจะพาไปไปไปไดไันกได้ไ ไม่น้นิงตัคนวคนว่หมาคนเห็นไปแหละคนแม่นียกคนเลยแยกไปแต่บอไม่คนไฟหน่อยเลไปตอน้องลก้เยอันกงหัวละไปไปไบไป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 ไเลปไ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 ไปไปไไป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  น้ัเอาเป็นอย่งบริลินไปลงไปลิินไปลินทะเลอ่ะเนาะเออไปลงทะเลเลยปะด้วยสกินการแลมก่อนกันไปเดวใชบ้พี่นัตัวนี้จะเป็นบอนเซียข้าีคีจะเซาพี่น้อง ขอาได้มีจหน่สามห้ากเี <k <k ่ยเอมตะแลมจอกหนึ um er ่งสามถึห um um um> um> uh ้าถึงห um ้าสิบบาท ซีบังซีบังปู้เอาซีคืนอะไรกันไ่ได้คืนเพิ่นปิดเป็นละ ตัวมาคำเออเอามาบรรยากาศยามแรงมาฮอนนี่สากุกเาจะได้ขออำลัพหาจากทุกคนไปนะเด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาสมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สากุกายในเด้อไว้พบกันคลิปหนะ้าขอบใจบ๊ายบาย